ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนึ่งรถยกรถสไลด์พระราม 5อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับได้รับมอบหมายนะครับ วันนี้ วันพุธนะครับ แต่เช้าเลย ต้องไปซื้อรถให้พี่โดบ้านโป่งนะครับ ที่จังหวัด โคราชนะครับอำเภอปากช่องนะครับ ไปซื้อรถเบนซ์สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการซื้อขายจะจบหรือไม่นะครับ ไป ไปซื้อรถกันครับผม ไปครับสวัสดีครับไป รอแป๊บนะครับลูกค้า ก็ตอนนี้ก็ ขึ้นเรียบร้อยครับ จบละ ได้เหนื่อยแล้วครับผม เบนซ์แดงจบ ก็ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณพี่โดบ้านโป่งนะครับ ที่เรียกใช้น้องหนึ่งสไลด์หนอนคนนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะไปซื้อรถที่ไหนนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ